สบายดีเด้อจ้าพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้น้องตี้กับแม่น้องตี้ก็สิไปหาหน่อไม้ไผ่ไหมพี่น้อง ไปรุ่นนำกันเด้อจ้าว่าหน่อไม้ไผ่ไหมสิหลายออกหลายอยู่บ่ น้องก็แรงแหกมานจ้าพี่น้องป้า สับลาบอยู่พี่น้องมาแน่มาแน่ งามงามฮักน้องตี้ฮัก ป้า เอามีดตีลูกนี่ตอนนั้นเอานะ พี่น้อง นี่พี่น้อง หมาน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  หลายเด้อพี่น้อง พี่น้อง งามงามเนาะ พี่น้อง แกงหน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ไผ่ไหมอ่อนเด้อพี่น้องเวลาแกงก็นวลอนุยอยู่หน่อไม้ไผ่ไหม นี่ งามงาม อ่อนเด้พี่น้อง หักเมืองหนึ่งก็จับโทรศัพท์เมืองหนึ่งพี่น้องบ่ถนัดปานใด นี่ เยอะค่ะ โอ้ย ป๊าดพี่น้อง สับลาบอยู่จ้า มาน้องตีเพิ่นก็ไปหักอีกกอนึงพี่น้อง หักคนละกอ งามเด้สะอ่อนเด้เนาะ งามพี่น้องงามงาม โอ้ยหมานอยู่หมานอยู่มื้อนี้ พี่น้อง โอ้ยน้องตีกับพี่น้อง นี่บ่ล่ะ เออ ยังไงบ่หรอก เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอยู่นี่ก่อน น้องตี หักเอาลูก หลายบ่น้องตี
หลาย
คนก็หาคู่มือแล้วพี่น้องแต่เพิ่นก็แตกคู่มือน่ะไม้เนี่ย พี่น้องเอ้ย งาม
ส่วนเฮานะมาเอาตัวนี้ แม่มาเบิ่ง
นี่พี่น้อง มีแต่แหนง
แหนงสีชมพู
นี่ ป๊าด หักก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง แม่น้องตี้สิขอหักก่อน เอาไม้ก็ โอ้ย หลายเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เขาบ่ถ่ายบ่ชัดก็ได้ เพราะว่าเมืองหนึ่งเพิ่นอยากหัก เมืองหนึ่งเพิ่นอยากถ่ายเนาะ มากันสองแม่ลูก ให้น้องตี้เพิ่นถ่าย เพิ่นก็บ่ถ่ายพี่น้อง เพิ่นว่า น้องตี้ก็อยากหักคือกัน น้องตี้สะออนหน่อไม้เพิ่นว่า พี่น้อง โอ้ย มาเลยพี่น้อง มาหักซอยแหน่เบิ่งแหน่ สับลาบอยู่พี่น้อง สะออนเด้อ งาม หลายเติบเลยพี่น้อง ได้แกงหนึ่งเลยจ้ะ นี่ งามเนาะ ในกระตากระโจนอยากเต็มกระตาเลยพี่น้อง นี่ บาดพี่น้อง สะออนเด้ งามงาม ไปจ้ะพี่น้อง กูอันนี้ก็สับลาบนี่พี่น้อง นี่ บาด งามแท้งามว่าเนาะ หน่อไม้โจดเด้อพี่น้อง อันนี้นะ นี่หากำลังยาวค่ะ สับลาบอยู่พี่น้อง ม่วนม่วนม่วนพี่น้อง หน่อไม้ไฟไหม้ น้องตี้ก็จะไปทางไหนแล้ว เพิ่นก็หัก เพิ่นก็มีกระตาน้อยของเพิ่นเด้อพี่น้อง ใส่กระตาไผกระตามัน กอนี่แห้งหลายพี่น้อง ว้า นี่แต่แหนงหน่อไม้เลยพี่น้องนี่ ว้า พี่น้อง หลายแฮงพี่น้อง หน่อไม้นี่นะ นี่ นี่ แหนงป๊าด ห้อยเขาเจ้าหักกะใหม่ๆเลยพี่น้อง เขาเจ้าหาก่อนก็มี แต่ก็ยังพอหลายอยู่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นหลายอยู่ดีเนาะ ว้าด เบิ่งนี่ หักก่อนเด้อพี่น้อง บ่ชัดบ่แจ้งก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กล้องก็นะ ความเมืองหนึ่งหักเมืองหนึ่งผัดถ่ายเนาะ เห็นไหมพี่น้อง น้องตี้ก็จักได้หลายปานใดแหละ พี่น้อง หักแป๊บเดียวก็ได้เป็นกำกำเนาะ พี่น้อง
ป้าลุง แม่น้องตี้กำลังขึ้นไปอันหักหน่อไม้อยู่เทิง
งามเด้พี่น้อง สะออนเด้ เบิ่งแหน่ อุ้ย คือนิ้วมือนี่ งามงาม เขียวเขียว บนพื้นหน่อไม้ออก น้ำก็จนเปียกเลยพี่น้องในกอนะ หน่อไม้กับหน่อไม้ไผ่ใหม่ อ่อนเด้ สะออนเด้ เนาะ พอเดียวก็ได้เต็มกำเนาะ มีคนหาสองสามคนพี่เนาะ มาพอมาพอกันอยู่ที่ป่าเนาะเอิ้นเพิ่นมาหานำ มาบ่ได้หน่อไม้เพิ่นว่า จ้ะ งามๆเขียวๆเนาะหน่อไม้ไผ่ไหม้ พี่เนาะ งามเด้งามเด้อ่อนเด้หน่อไม้ไผ่ไหม้ เราเอาแหนงใหญ่เราก็เอาแหนงน้อย ก็บ่น้อยปานใดเลยเนาะ นี่ ผู้ดีปอกได้ ผู้ดีแกง ผู้ดีแกงว่าบ่ต้องถูบบ่ต้องอันนั้นเลย จ้าพี่น้องก็จะได้เมื่อยเนาะพี่น้องมึงเนี่ย วาด หน่อไม้สี่คนมาหา อันนี้ก็ของน้องตี้กับแม่ อันนี้ก็ของเขาเจ้ามาแล้วก็มาพอกันนี่ ปาดพี่น้อง เนี่ยพวกเนี่ย สะอ่อนบ่ สะอ่อนเนาะ
โอ้ยแม่ วัด
ใส่ของน้องตี้นะน้องตี้ ปาดกระตาน้อยเพิ่นกระเต็มพี่น้อง ปาดมีแต่แหนงใหญ่ๆเนาะ แต่หน่อใหญ่ๆได้ของน้องตี้ ว่าพี่น้องก็สิได้เมื่อได้แหละ หน่อไม้ก็ได้หลายได้พออยู่พอแกงเลยเนาะ ให้น้องตี้ สิได้เมื่อเลยเนาะ สบายดีป้าลุงเร็วๆสบายดีเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> บาดมือเพิ่นดำดำ <laughs> แม่พี่น้องพากันมาเหอะ เพราะว่าจกดอกไม้ไผ่ใหม่เนาะ ไปจ้าสบายดีจ้า